สวัสดีครับ พบกับผมเซลล์ต้องจัดให้นะครับอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับ EP นี้ครับเป็น EP 10 แล้วนะครับทำคลิปมา 10 EP แล้วหวังว่าคนดูจะเพิ่มขึ้นนะครับ รอบนี้นะครับ คนดูไม่ถึง 1,000 คนนะครับ กับรุ่นนี้นะครับ จะเลิกทำแล้วไม่ไหวนะครับ แต่ก็หยอกๆนะครับ วันนี้นะครับจะมาบอกโปรคุ้มค่านะครับสำหรับรถครอบครัวรถ7ที่นั่งนะครับ พ่อแม่ลูก จะเป็นตัวของ MU-X นะครับ Active หรือตัวเริ่มต้นของเรานะครับ ราคารถนะครับอยู่ที่ 1,154,000 บาทนะครับ ตัวนี้ทำโปรดาวอยู่ที่ 69,000 ได้อะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับ ตัว MU-X ด้านหน้านะครับ ตัวท็อปกับตัวเริ่มต้นเนี่ยมันจะใกล้เคียงกันแตกต่างกันแค่นิดหน่อยครับ ก็คือตัวของกระจังหน้านะครับ แล้วก็ตัวของไฟตัดหมอกไม่มีนะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากจะได้ไฟตัดหมอกหรืออะไรเพิ่มนะครับ บอกเซลล์ได้นะครับ เซลล์ก็ยินดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เงียบอยากขายรถนะครับ ของแต่งเริ่มต้นชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย เป็นฝาคาร์บอนของแบรนด์น้ากมลนะครับ KM Racing นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นฝาลาย F1 นะครับ ราคาฝาที่ผมบอกเลยนะครับ 17,000 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวลองกดเครื่องเลขตามมานะครับ 17,000 บาทนะครับเรามาดูข้างๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล้อออฟศูนย์นะครับ ลายเดิมยอดฮิตนะครับ ตลอดกาลนะครับ จะเป็นตัวของ TE 37นะครับ แต่คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวของสีเทากันนะครับ เทากันเงาหยอดขาวนะครับ ตัวนี้เป็นงานโปรแม็กนะครับ บวกกับยางโตโย ST3 นะครับ ล้อยาง 29,000 17,000 บวก 29,000 45,000 นะครับเท่ากับลูกค้าใช้เงินออกรถ 20,000 กว่าบาท ถ้าเกิดลูกค้าไม่เอาล้อ ไม่เอาฝา ใช้เงินออกรถ หักไปเลยครับจาก 69,000 หักไป 45,000 เลย เหลือเท่าไหร่ แค่นั้นพอออกรถแค่นั้นพอนะครับ มาดูกันนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นตัวของฟิล์มเขียวนี่ครับ ลูกค้าแต่งซิ่งๆเลยฟิล์มเขียวนะครับ อนาคตลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะไปจัดทรง ลงล้อจัดทรงนะครับ แต่ลูกค้าบอกว่ารองบประมาณนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าเอา full option เลยนะครับ ใช้เงินออกรถประมาณ 100,000 นะครับ ได้โช้ค Profender นะครับ ตัวท็อปนะครับโหลดจัดทรงล้อโปรแม็กยางโตโยที่3ฝาดำของน้ากมลผมจัดการให้ใช้เงินออกรถ 100,000 บาทนะครับ มาดูครับว่าตัวนี้มันมีอะไรกันบ้าง body ตัวรถนะครับ โดยรวมนะครับ จริงๆมัน body รถเนี่ยมันเท่ากันกับรถตัวท็อปเลย ลูกค้าบอกว่าถ้าเกิดออกรถตัวเริ่มต้นเนี่ยกับตัวท็อปเนี่ยข้อแตกต่างมันคืออะไร ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเกิดลูกค้าไม่เน้นเรื่องของออปชันนะครับ ผมบอกเลยตัวนี้คุ้มสุด เพราะ body ข้างในครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาะหรือภายในความกว้างมิติของรถเท่ากันนะครับ นั่งสบายเหมือนกันนะครับมาดูทรงรถรอบๆก่อน คันนี้ยังไม่ได้โหลดนะครับ แค่ใส่แม็กกับลงล้อนะครับ ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวรอเก็บตังค์อีกสักนิดนึงเข้าไปใส่แม็กสังเกตนะครับ อย่างที่ผมบอก body รถเดียวกัน ไฟหน้าไฟท้ายเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านหลัง ตัวเนี้ยที่มันแตกต่างตัวท็อปคือมันจะไม่ใช่ไฟฟ้า มันจะเป็นมือ ใช้มือเปิด แต่มันไม่ได้หนักมากนะครับ ผมสังเกตดูนะครับ นิ้วเดียวเนี่ยผมก็ปิดลงมาได้แล้ว ฝาโปร่งท้ายของเราไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วก็มิติของรถด้านในนะครับ ค่อนข้างกว้างเลย ดูได้เลยครับ มันเท่ากันกับตัวท็อปเลย แอร์หลังคาก็มีเหมือนตัวท็อปเลยนะครับ แค่ภายในมันจะได้เป็นเบาะผ้านะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเกิดออกรถไปไม่ซีเรียสเรื่องออปชันนะครับ รุ่นนี้คุ้มครับ ไปกันหมดบ้านเลย7คนนั่งสบายๆเดี๋ยวผมเปิดเบาะหลังตรงนี้รอไว้นิดนึง เดี๋ยวผมวันนี้ผมตัวอ้วนๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะนั่งให้ดูว่ามันนั่งได้ไหมเดี๋ยวผมเปิดรอไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เราเข้ามาดูกัน ตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเข้านั่งหลังให้ดูเลย นี่ครับ ห้องโดยสารเรากว้างขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนดีกว่าปึ๊บเนี่ยครับ ผมเนี่ย อ้วนนะ น้ำหนักประมาณ 99 สูง 170 กว่าครับ เนี่ยครับ การนั่งนั่งได้นะครับ เบาะตรงนี้ยังมีมิติการเหลืออยู่ นั่งคือนั่งไปไหนไกลๆไม่เมื่อยอะครับ เห็นไหมครับ นี่คือความกว้างของรถ MU-X เรานะ เนี่ย เห็นไหม นั่งได้สบายนะครับ แอร์นะครับ ถามว่าถึงไหมข้างหลังนี่ครับ จะเป็นแอร์แบบรถตู้แล้ว แอร์อยู่ข้างด้านบนแล้วเนี่ยครับ มันก็จะถึงหมดแล้วนะครับ แล้วข้อดีของ MU-X นะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปสองคนแล้วอยากขนของนะ ผมบอกเลยโคตรกว้าง อ่ะเดี๋ยวผมลงก่อนอึ๊บผมบอกเลยแม่งโคตรกว้างเลยรุ่นเนี้ย มาข้างหลังอีกรอบนึง เนี่ยครับ เราพับไปเลย เนี่ยครับ ผมบอกเลยเนี่ย แม่งโคตรกว้างเลย กว้างกว้างมากๆอ่ะ ผมบอกเลย ผมบอกนะ ถ้าเกิดว่าออกแคมป์ออกอะไรนะครับ หาซื้อที่นอน5ฟุต หรือผ้านวมปูเนี่ย คือนอนได้อ่ะ ขาไม่โผล่แน่นอนนะครับแม่งโคตรกว้างอ่ะรุ่นเนี้ยนะครับโอเค ปิดฝาท้าย มาครับ มาต่อมาต่อ ตัวเนี้ย ด้านหน้า เห็นไหมครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเกิดลูกค้าไม่เน้นเรื่องของออปชันนะครับ แอร์มันจะเป็นแบบ manual แต่มีจอมาให้นะครับ จอเป็นจอ 7 นิ้ว พร้อม Apple CarPlay นะครับ ต่อ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ เบรกมือไฟฟ้าติดตั้งมาให้กับรถทุกรุ่นของ MU-X นะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวเนี้ยผมบอกแล้วคุ้มสุดแล้ว เบาะตัวนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากเปลี่ยนเบาะหนัง อย่างที่ผมบอกมาคุยกับเซลล์เซลล์อยากขายอะไรก็แถมบอกเลย นะครับ เป็นไงคร่าวๆนะครับ วันนี้ MU-X ตัว Active ราคาเบาๆ โปรโมชั่นถูกๆนะครับ อ่ะ เบื้องต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ผมฝากไว้นิดนึงสำหรับลูกค้าแฟนเพจหรือลูกค้า YouTube ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ถ้าเกิดอยากได้รถทรงนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ ราคาที่ผมพูดไป ผมพูดเลยนะว่าอาจจะแพงกว่าศูนย์อื่นประมาณ 5,000 หรือ 10,000 บาท แต่การที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ยสามารถออกรถได้จริงนะครับ ไม่มีการแบบว่าสัญญาผ่านมาเก็บเพิ่มที่หลัง ไม่ใช่นะครับ คือเราตามเงื่อนไขเลย ถ้าเกิดลูกค้าเครดิตดี อย่างที่ผมบอกอายุงานได้1 ปีทำงานบริษัทรับรายได้ชัดเจน อย่างเงี้ยออกได้แน่นอน ลูกค้าที่ค้าขายมีร้านหน้าร้านชัดเจน มีใบเช่าร้านออกรถได้ ลูกค้าขายของตลาดนัด ขายประจำมีใบเช่าล็อกออกรถได้นะครับ ลูกค้ารถเร่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของรถพุ่มพวง ถ้าเกิดสังเกตนะครับ รถพุ่มพวงคืออะไร คือรถตอนเดียวที่มีพวกผักพวกอะไรขายครับ เป็นเจ้าของรถเองเป็นสำเนารถของตัวเองออกรถได้นะครับอย่างที่ผมบอกออกได้ทุกอาชีพ ขอแค่โทรมาปรึกษาเราว่า พี่ผมทำอาชีพเนี้ย หนูทำอาชีพเนี้ยสามารถออกรถได้ไหมเอกสารยุ่งยากไหมเรายินดีให้คำปรึกษานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอทิ้งโปรนิดนึงตัวนี้นะครับ พร้อมแต่งแบบนี้นะครับ ใช้เงินออกรถ 69,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่เอาฝากระโปรงหน้าล่ะ ไม่เอาล้อล่ะ ใช้เงินออกรถมา 20,000 กว่าบาทนะครับ 69,000หักออกไปเลย 45,000นะครับ ที่เหลือเป็นเงินออกรถ ถ้าเกิดไม่แต่งนะ ไม่เอาฝากระโปรงไม่เอาล้อนะ ลองคิดสภาพ รถค่าล้านกว่าดาว 20,000 กว่าบาท 30,000 บาทเนี่ยที่ไหนมีไม่มีแล้วนะครับ แล้วหนึ่งเลยเป็นแบรนด์ของอีซูซุด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับ ก็จะขอปิดคลิปก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีรถแต่งแบบไหนนะครับ หรือรถที่เป็นแนวครอบครัว แนวออฟโรดเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ สุดท้ายฝากเบอร์เซลล์ไว้นิดนึงนะครับ เบอร์เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ด้านล่างด้านนี้นะครับ เป็นเบอร์ 0863480830 นะครับ เซลล์ต้องจัดให้อีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะครับ ชอบใจในคลิปที่ผมรีวิวไปนะครับ อาจจะไม่ละเอียดมากนะครับ อาจจะไม่มีสาระบ้างนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ เพื่อถ้าเกิดในกรณีลงคลิปต่อไปนะครับ มันจะเด้งโชว์ให้กับลูกค้านะครับ วันนี้เซลล์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณมากครับ